หยิบกับแกล้มของคุณมาให้พร้อมแล้วมากินคู่ไปกับเล่าเข้มๆครับ เล่าเข้มๆวันนี้นะคุณผู้ชมมาในเมนูจันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกงนะฮะก็ เนื่องในเทศกาลวันลอยกระทงนะฮะเพราะรายการของเราออกในเดือนสิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายนพอดีสิ้นเดือนนี้ก็จะมีวันลอยกระทงแล้ววันลอยกระทงก็ต้องมาคู่กับอะไรฮะคุณผู้ชมวันเพ็ญนั่นเองวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งนะฮะแล้ว ดวงจันทร์นะมีความสำคัญอย่างไรกับประเพณีลอยกระทงหรือมีความสำคัญอย่างไรกับโลกและวันเพ็ญมันคืออะไรนะฮะอันดับแรกเราไปรู้จักกับดวงจันทร์ก่อนกันแล้วดวงจันทร์หรือพระจันทร์หรือเดือนนะเป็น ดาวบริวารของโลกนะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กกว่าโลกประมาณ หนึ่งในสี่ก็คือเล็กกว่าโลกประมาณสี่เท่าแล้วก็ ด้วย น้ำหนักไม่ใช่น้ำหนักสิถ้าพูดให้ถูกต้องต้องใช้คำว่ามวลนะมวลของดวงจันทร์คิดเป็น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของโลกเท่านั้นก็คือโลกเนี่ยมีมวลที่มากกว่าดวงจันทร์ เกือบร้อยเท่านะครับผู้ชมทีนี้ การโคจรของดวงจันทร์เนี่ยโคจรรอบโลกนะฮะแล้วก็ เรามาอธิบายเรื่องของการที่มันโคจรรอบโลกเนี่ยมันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าอะไร เดือนเพ็ญเดือนแรมข้างขึ้นข้างแรมได้อย่างไรนะฮะดวงจันทร์เป็นดาวที่เป็นดาวเคราะห์เป็นดาวที่ไม่มีแสงในตัวเองแสงที่เราเห็นในตอนกลางคืนเนี่ยเกิดจาก การที่มันสะท้อนมาจากดวงอาทิตย์นั่นเองทีนี้ มันเกิดได้ยังไงเราเริ่มจากเรานับจากเดือนเพ็ญก่อนละกันง่ายที่สุดนะฮะเกิดจากการตอนที่แบบเรียงตัวกัน สมมุติ ให้ซ้ายมือคุณผู้ชมเป็นดวงอาทิตย์แล้วก็ถัดมาเป็นโลกนะครับแล้วก็ขวามือของคุณผู้ชมเป็นดวงจันทร์ หมายความว่าฝั่งโลกที่อยู่ในตอนกลางคืนเนี่ยที่ไม่ที่ไม่ได้อยู่ด้านเดียวดวงอาทิตย์เนี่ยเขาจะเห็นดวงจันทร์ที่ได้รับแสงสะท้อน จากดวงอาทิตย์เพราะดวงอาทิตย์มันใหญ่มากแสงมันก็อ้อมโลกมา สะท้อนเข้ากับดวงจันทร์แล้วก็สะท้อนลงมาที่ผิวโลกทำให้คนที่อยู่บนโลกในตอนกลางคืนเนี่ยสามารถเห็นดวงจันทร์ได้เต็มดวงนะครับนี่คือการเกิดเดือนเพ็ญทีนี้ดวงจันทร์มันก็โคจรรอบโลกโคจรรอบโลกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาถึงจุดที่มันตั้งฉากกับ ดวงอาทิตย์ก็คือ พระอาทิตย์อยู่ซ้ายมือคุณผู้ชมใช่ไหมแล้วก็มีโลกแล้วก็มีดวงจันทร์อยู่ในแนวที่ตั้งฉากกันกับดวงอาทิตย์ทีนี้ดวงอาทิตย์ก็จะ สาดแสงเข้ามาได้ครึ่งหนึ่งโดนครึ่งหนึ่งของดวงจันทร์ทำให้ช่วงนี้เป็นประมาณพวกแรมแปดค่ำหรือขึ้นแปดค่ำก็คือเห็นพระจันทร์ครึ่งเดียวพระจันทร์ซีกเดียว ก็ ถัดไปอีกดวงจันทร์โคจรเข้าไปโคจรเข้าไปโคจรเข้าไปผ่านไปอีกสักแปดวัน ก็จะเกิดการเรียงตัวเป็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ แล้วก็โลกดวงจันทร์อยู่ตรงกลางระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ ทีนี้คนที่อยู่บนโลกตอนกลางคืนเขามองไปบนท้องฟ้าตอนกลางคืนไม่เห็นดวงจันทร์แล้วนะเพราะดวงจันทร์มันมันมาซ่อนตัวอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ทำให้ช่วงนี้เป็นช่วงของคืนเดือนดับ หรือว่าเป็นฝั่งแรมสิบห้าค่ำแถวๆนี้นะคุณผู้ชมประมาณนี้นี่ก็คือ เรื่องราวของ เรียกอะไรวันเพ็ญข้างขึ้นข้างแรมนะแล้วก็จะโคจรวนไปวนไปอย่างนี้วนไปอย่างนี้เรื่องนี้คุณผู้ชมน่าจะรู้ไปแล้วน่าจะเรียนกันมาตั้งแต่สมัย ตัวเล็กๆตัวน้อยๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราลงลึกกันไปอีกว่าดวงจันทร์ มันโคจรรอบโลกด้วย แรงอะไรอ่า ดวงจันทร์นะคุณผู้ชมโคจรรอบโลกเนี่ย เราใช้ชื่อแบบเฉพาะเลยว่ามันเกิด การ tidal lock หรือแรงโน้มถ่วง tidal tidal gravitation พวกเนี้ย เพราะว่าโลกกับดวงจันทร์อย่างที่บอกไปว่าโลกมีมวลมากใช่ไหมกับดวงจันทร์เนี่ยโลกเนี่ยมันล็อกดวงจันทร์ไว้ ให้ โคจรรอบตัวมันแล้วหันหน้าด้านเดียวเข้าหาโลกเสมอ คุณผู้ชมลองสังเกตทุกๆคืนที่เคยเห็นดวงจันทร์เนี่ยจะต้องเห็นเป็นตัวกระต่ายใช่ไหมตลอดเวลา เพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยมีอัตราการโคจร รอบโลกกับอัตราการหมุนรอบตัวเองเนี่ยเท่ากัน นะครับหรือประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า วันเท่ากันหมายความว่ามันจะหัน หน้ากระต่ายเนี่ยเข้าหาโลกตลอดเวลา เพราะเพราะอะไร ทฤษฎีบางคนบอกว่าทฤษฎีมีบอกว่าเฮ้ยสมัยก่อนเนี่ยดวงจันทร์เนี่ย มันถือกำเนิดมาพร้อมๆกับระบบสุริยะประมาณระบบสุริยะเกิดถัดมาประมาณห้าสิบล้านปีดวงจันทร์ก็เกิด ก็มีหลายทฤษฎีบอกว่าอาจจะเกิดจากพวกดาวเคราะห์อะไรพวกนี้มันมาชนกันตุ้มตาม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 อยู่ใน วงแหวนของโลกวงแหวนที่เป็นโน้มถ่วงของโลกเนี่ย แล้วก็รวมตัวกันกลายเป็นดวงจันทร์ หรือบางทฤษฎีก็บอกว่าช่วงแรกโลกมันร้อนมาก แล้วมันยังไม่สมดุลโลกยังหมุนตัวเร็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 วมากจนชิ้นส่วนบางส่วนของโลกเนี่ยหลุดออกมา กลายมาเป็นดวงจันทร์นี่ก็เป็นทฤษฎีที่จะต้องอ่าสืบกันต่อไปเนาะวิเคราะห์กันต่อไปว่าทฤษฎีไหนที่มันมีหลักฐานมารองรับมากกว่ากัน กลับมาที่เรื่องของการโคจรรอบโลกของดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งที่เราบอกว่ามันถูกล็อกเอาไว้ด้วย tidal lock tidal นะถ้าภาษาอังกฤษก็คือแปลว่าคำว่าน้ำขึ้นน้ำลง ก็จะไปสอดคล้องกับ สิ่งที่เราเคยเรียนกันมาว่าดวงจันทร์เนี่ยเป็น สิ่งที่ทำให้ควบคุมนะครับกำเนิด การปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงนะครับบนโลก เพราะว่านอกจากโลกเนี่ยจะมีแรงดึงดูด ต่อดวงจันทร์ละดวงจันทร์ก็อยู่ใกล้โลกแล้วก็มีมวลมากพอสมควรนะฮะก็มีแรงดึงดูดกับโลกเช่นเดียวกัน ให้คุณผู้ชมสมมุติว่าโลกเนี่ยเป็น ลูกกลมๆหนึ่งลูกนะครับแล้วก็มีน้ำ ล้อมรอบอยู่อีกชั้นหนึ่ง เป็นห่อห่อโลกด้วยน้ำอีกทีหนึ่งด้วยแรงดึงดูดของดวงจันทร์ที่กระทำต่อโลกเนี่ย มันก็ดึง ดึงเป็นสนามแรงโน้มถ่วงเนาะสนามแรงโน้มถ่วงดึงให้น้ำนะครับกับโลกเนี่ยพยายามเข้าหาตัวมันเข้าหาตัวมันส่งผลให้เกิดสนามแรงโน้มถ่วงเนี่ย เป็นรูปคล้ายๆรูปรักบี้จากตอนแรกที่เป็นก้อนกลมๆน้ำที่ห่อโลกกลมๆเนาะไอ้น้ำพวกนี้ถูกสนามโน้มถ่วงของดวงจันทร์เนี่ยดึงให้เกิดเป็นรูปรักบี้ น้ำบริเวณขั้วเหนือกับขั้วใต้ก็จะต่ำลง แล้วน้ำบริเวณฟากตอนออกตะวันตกก็จะแหลม หัวแหลมท้ายแหลมทรงกระสวยนะทรงกระสวยเหมือนลูกรักบี้ลูกอเมริกันฟุตบอล ทีนี้ เนี่ยคือน้ำขึ้นฝั่งนี้คือน้ำขึ้นน้ำขึ้นสองฝั่งหัวท้าย แล้วโลกมันโคจรรอบตัวเอง อยู่ข้างใน อยู่ข้างในน้ำที่เป็นลูกรักบี้เหมือนโลกอยู่ในลูกรักบี้ใช่ไหมสมมติประเทศไทยตอนแรกประเทศไทยอยู่ตรง ทิศตะวันตกทิศตะวันตก ฝั่งเดียวกับดวงจันทร์ฝั่งเดียวกับดวงจันทร์ที่ดวงจันทร์ดูดให้ให้น้ำมันแหลม มันก็หมุนผ่านน้ำขึ้นพอหมุนไป ได้สัก หกชั่วโมงผ่านไปหกชั่วโมงก็จะไปอยู่ฝั่งที่เป็น น้ำลงพอผ่านไปหกชั่วโมงก็จะมาอยู่ด้านแหลมของ โลกอีกทีหนึ่งก็จะเป็น น้ำขึ้นและพออีกหกชั่วโมงก็จะไปสู่ด้านน้ำลงวนอย่างเงี้ยไปยี่สิบสี่ชั่วโมงทำให้เกิดปรากฏการณ์ว่า โลกเราเนี่ยพอหมุนหนึ่งรอบเนี่ยจะต้องผ่านจุดที่ หัวท้ายอ่ะของกระสวยอ่ะสองครั้งแล้วก็ผ่านจุดที่ ตื้นอ่ะของกระสวยอีกสองครั้งจุดที่ป้านของกระสวยสองครั้งหมายความว่าโลกเรา ยี่สิบสี่ชั่วโมงจะต้องเจอกับน้ำขึ้นน้ำลงสองครั้ง ประมาณนี้ถ้าฟังจากพอดแคสต์ก็อาจจะนึกภาพลำบากหน่อยลองเข้ามาดูใน YouTube ได้เราจะมีภาพประกอบให้ดูเนาะแต่ถ้าเกิด ให้นึกภาพอย่างง่ายๆนะก็เหมือนกับว่าเป็น ลูกน้ำเลียบอะแล้วก็มี โลกของเราคือแกนในลูกอะแล้วมันหมุนอยู่ในในนั้นอะเวลาผ่านด้านแหลมน้ำก็ขึ้น แล้วก็หมุนเดินน้ำลึกขึ้นน้ำลงอยู่งี้นะนี่แหละคือการเกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง นั่นเองนะฮะซึ่งมันก็เกิดจากดวงจันทร์แล้วดวงจันทร์อย่างที่บอกไว้ว่ามัน ในเดือนนึง มันไม่ได้อยู่ที่เดิมมันโคจรรอบโลกโคจรรอบโลก สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือนอกจากดวงจันทร์แล้วมันมีคนอื่นที่ทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงได้ นั่นก็คือใครฮะ เด็กๆพูดพร้อมกัน ถูกต้องนะฮะดวงอาทิตย์ก็คือดวงอาทิตย์นะฮะมีขนาดใหญ่กว่าโลกมากแต่ว่ามันอยู่ไกลมากอิทธิพลที่มีต่อโลกในเรื่องของน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยอาจจะ เห็นไม่ชัดเท่าดวงจันทร์แต่มันจะทำให้เห็นได้ในวันที่เกิดเขาเรียกว่าน้ำเป็นน้ำตาย แต่ถ้าคุณชาวบ้านอาจจะรู้จักว่าน้ำเป็นน้ำตายเป็นยังไงเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง โลกนะครับ กับดวงอาทิตย์เราตัดดวงจันทร์มาก่อนนะตอนนี้ตัดดวงจันทร์มาก่อนโลกกับดวงอาทิตย์ ก็เกิดแรงโน้มถ่วงที่มัน สนามแรงโน้มถ่วงที่มันดึงน้ำให้เกิดเป็นลูกรักบี้เช่นเดียวกันแต่ จะไม่แหลมเท่ากับดวงจันทร์จะเป็นป้านๆหน่อยป้านๆลูกรักบี้ป้านๆหน่อย เสร็จปุ๊บถ้าดวงจันทร์บังเอิญดวงจันทร์เนี่ยมัน โคจรมาตรง ขนานกับดวงอาทิตย์ใช่ไหมดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์โลก ดวงจันทร์ก็ดึงเป็นลูกรักบี้ป้านๆเอ้ยดวงจันทร์ดึงแหลมๆพระอาทิตย์ก็ดึงป้านๆแรงสองอันมันก็เสริมกันช่วงเนี้ย ทำให้น้ำมันขึ้นสูงแล้วก็ เวลาโลกมันหมุนรอบตัวเองไปทางฝั่งนั้นก็จะต่ำทำให้ช่วงน้ำขึ้นกับน้ำลงเนี่ยความต่างกันมาก เนี่ยทีนี้เราก็จะเรียกตรงนี้ว่าเป็น น้ำเป็นหรือว่า spring tidal แต่อีกกรณีหนึ่งน้ำตายก็คือเมื่อที่ดวงจันทร์เนี่ยตั้งฉากกับ ตั้งฉากกับดวงอาทิตย์ ตั้งฉากดวงอาทิตย์คือดวงอาทิตย์ก็ดึงไปทางหนึ่งดวงจันทร์ก็ดึงน้ำอีกทางหนึ่งเป็นทางเครื่องหมายบวกก็ทำให้จังหวะที่น้ำขึ้นกับน้ำลงเนี่ยมันค่อนข้างต่างกันชาวบ้านเขาเรียกว่าน้ำตายนะครับ แต่ว่าที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นทฤษฎีนะทฤษฎีพวกนี้มันก็คือเกิดขึ้นได้ว่า ถ้าโลกเรียบมากแล้วก็โลกถูกห่อหุ้มด้วยน้ำ แต่ในความเป็นจริงโลกมันก็ไม่ได้เรียบใช่ป่ะบางจุดก็ลึกบางจุดก็เป็นแผ่นดินเป็นภูเขาสลับซับซ้อนน้ำมันก็ไม่ได้สามารถที่จะขึ้นได้แบบเห็นชัดเจนขนาดนั้นก็ถ้าอย่างประเทศไทยของเรา ไอ้ทฤษฎีที่บอกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเราจะเห็นน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ย สองครั้งฝั่งอันดามันจะเห็นบ่อยนะครับว่าน้ำขึ้นน้ำลงสองครั้งเพราะว่ามันออกไปเปิดแบบเป็นทะเลเปิด แต่ถ้าในฝั่งอ่าวไทยเนี่ยซ้ายขวามันมีเกาะมันมีแผ่นดินล้อมรอบใช่ไหมโอกาสที่จะเห็นน้ำขึ้นน้ำลงสองครั้งก็น้อยกว่าบางทีก็จะเห็นเป็นน้ำขึ้นน้ำลงแค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งวันนั่นเอง อย่างไรก็ดีนะฮะวิธีที่ดีที่สุดที่จะติดตามในเรื่องของน้ำขึ้นน้ำลงก็สามารถติดตามจากพวกกรมอุทกศาสตร์นะครับของกองทัพเรือเขาก็จะมีรายงานทุกวันอยู่แล้วว่า น้ำขึ้นเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่เรือขนาดไหนไม่ควรออกจากฝั่งมีความอันตรายอะไรแบบนี้ก็สามารถติดตามกันได้และจะเกิดอะไรขึ้นผู้ชมถ้าโลกนี้มันไม่มีดวงจันทร์แน่นอนละอันดับแรกก็คือมันไม่มีน้ำขึ้นน้ำลงอย่างที่เราเล่าไปก็จะไม่มีเดือนเพ็ญไม่มีเพลงเดือนเพ็ญนะครับ ไม่มีวันเพ็ญเดือนสิบสองแน่ๆเนาะ แต่จริงๆแล้วมันจะมีสิ่งที่แบบ อาจจะเกิดขึ้นแล้วร้ายแรงมากกว่าการไม่มีประเพณีหรือไม่มีน้ำขึ้นน้ำลงแล้วก็คือ ข้อที่สามการหมุนของโลกอาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าดวงจันทร์กับโลกมันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันมันมีสนามแรงโน้มถ่วงซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าอยู่ดี จุดที่มันเคยเข้ามาสู่สมดุลได้แล้วมันมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดหายไปปุ๊บ สมดุลมันก็จะเสียโลกอาจจะต้องหมุนเร็วขึ้นโคจรรอบตัวเองเร็วขึ้นอาจจะเหลือแค่วันหนึ่งมีแค่ หกถึงสิบสอง ชั่วโมง ปีหนึ่งที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช่ไหม ก็อาจจะมีวันมากขึ้นเป็นแบบ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยวันมากขึ้นนะครับ ทีนี้ก็วันหนึ่งหกชั่วโมงทำงานไงทำงานสามชั่วโมงหลับสามชั่วโมงอย่างนี้หรือไงก็อาจจะมีความผิดเปลี่ยนแปลงเท่านี้ ถัดไปอีกก็เป็นเรื่องของแกนโลกที่มันเอียงอยู่ตอนนี้เรา น่าจะ รู้แล้วว่าโลกมันเอียงอยู่ประมาณยี่สิบกว่าองศานะฮะ ยี่สิบสามจุดห้า องศา ถ้ามันไม่มีพระจันทร์ดึงไว้ หรือ ไม่มีพระจันทร์ค้ำไว้โลกอาจจะล้ม แกนโลกมันอาจจะเอียงเร็วขึ้นไปอย่างนี้ สภาพภูมิอากาศนะฮะ ฤดูกาลก็จะเปลี่ยนไปผิดเพี้ยนไปบาง แทนที่เราจะได้มีแบบพอโลกมันเอียงมันทำให้เรามีฤดูร้อนมีฤดูหนาวบางที ถ้ามันไม่เอียงบางประเทศอาจจะมีแต่ฤดูหนาวตลอดไปไม่มีฤดูร้อน หรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเลยในหนึ่งหนึ่งปีนะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นอีกจากไม่มีน้ำขึ้นน้ำลงใช่ป่ะ เขาเรียกว่ากระแสน้ำอุ่นมันก็จะไม่เกิดกระแสน้ำอุ่นที่ถ่ายเทปกติเนี่ยเราเห็นทะเลมันนิ่งๆนะแต่จริงๆแล้วน้ำมันวนเวียนกันไปทั่วโลกนะมีการที่กระแสจากน้ำอุ่นเนี่ยขึ้นไปเขตเหนือจากเขตเหนือก็วิ่งกันวนลงมาเป็นการส่งถ่ายพลังงานส่งถ่ายสารอาหารกันไปทั่วโลกนะครับคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมว่าถ้าไม่มีดวงจันทร์มันเกิดอะไรขึ้นมันมัน มันเป็นยังไงนะทุกอย่างมันสัมพันธ์กันแบบไหนนะแต่จริงๆแล้วนี่เป็นเรื่องแค่นอกโลกนะเรายังไม่ได้พูดถึงข้างในโลกเลยนะว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันสัมพันธ์กับดวงจันทร์ยังไงคนเราสัมพันธ์กับดวงจันทร์ยังไงสัตว์ต่างๆต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยมันสัมพันธ์กับดวงจันทร์อย่างไรเดี๋ยวไปดูตอนถัดไปกันแล้วกันแต่ก่อนไปอย่าเพิ่งปิดคลิปนะฮะคุณผู้ชมวันนี้เรามีเรื่องราวมาชวนเล่นกันสนุกๆผมเห็นคุณผู้ชมชอบมาคอมเมนต์ในช่องคอมเมนต์ของเราแล้วก็ อยากจะตอบแทนคุณผู้ชมบ้างนะครับวันนี้ผมเล่าไปแล้วว่าดวงจันทร์ กับโลกมันทำงานยังไงมันสัมพันธ์กันยังไง เปิดจินตนาการกันลองมาคอมเมนต์กันดูว่าถ้าโลกนี้มีดวงจันทร์สองดวงเนี่ยโคจรรอบโลกมีสองดวงโลกเราจะเป็นยังไงไม่มีผิดไม่มีถูกนะคุณผู้ชมมาคอมเมนต์กันได้สนุกสนุกนะครับแต่ก็เดี๋ยวผมจะคัดเลือกนะแต่ผมกับทีมงานเนี่ยจะไปคัดเลือกว่าคอมเมนต์ไหนฮะเฮ้ยถูกใจแล้วแบบเฮ้ยจินตนาการดี เรานะจะติดต่อกลับไปแล้วก็เดี๋ยวจะส่งของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะฮะจากอพวชไปให้คุณผู้ชมนะครับก็ถือว่าเป็น สินน้ำใจขอบคุณนะเป็นของขอบคุณที่ ติดตามเรามาตลอดนะฮะก็จะสิ้นปีเนาะจะปีใหม่กันแล้วก็ถือว่าเป็นของร่วมสนุกเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณผู้ชมมากนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้รายการของเราให้กับช่องของเราด้วยนะฮะแล้วก็วันนี้เล่าหมดแล้วไว้พบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ